ทุกคนสิตาจะแบบขอโม้หน่อย คือแบบตอนที่ไปพอดแคสต์ใช่ไหมเออแบบเหมือนคณิงก็เป็นแบบเด็กน่ารักที่แบบว่า เอ้ย ช่วยแบบที่บ้านแบบมีความฝันว่าช่วยที่บ้านแบบ เออแบบซื้อบ้านอะไรอย่างงี้ใช่ปะสิตารู้ไหมว่า ตอนที่สิตาเก็บตังค์ซื้อสิ่งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับสิตาคืออะไร คือสิ่งนี้ คือผ้านวมอันนี้ <laughs> คือแบบสิตาอยากได้ผ้านวมอันนี้มานานมากแล้วสิตาอยากได้ตั้งแต่แบบม.3อะตั้งแต่สมัยที่แบบเขาเพิ่งออกสินค้าสิ่งเนี้ย แล้วแบบสิตาอยากได้มาตลอดแล้วคือสิตาก็เก็บตังค์ซื้อเพราะว่าราคามันค่อนข้างแพงใช่ไหม สิตาก็แบบ ใฝ่ฝันที่จะอยากได้ผ้านวมอันนี้ และนี่เป็นสิ่งที่สิตาซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรงค่ะ คือผ้านวมอันนี้ อันนี้ <laughs> ใช่ มันคือความฝันอันยิ่งใหญ่ของเด็กคนหนึ่งที่ชอบการนอน <laughs> นั่นแหละทุกคน คือสิตาแบบดีใจมากแล้วสิตาก็เลยให้ผ้านวมอันเก่ากับแม่ไปใช่ไหม แล้วสิตาก็ได้มารับรู้ว่าในความเป็นจริงแล้ว อันนี้มันก็แค่นุ่ม แต่ว่าอันเก่าสบายกว่าเยอะเลย